สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่า น้องเมษาภูเบศจ้าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้เต้าอ้วนน้อยของเราเยอะๆด้วยนะคะ ดูนะคะอ้วนน้อยของเราทะเลาะกับต้นไม้จ้า วันนี้เปลี่ยนทำเลนะจ๊ะเอาออกมาเล่นต้นต้นไม้ข้างนอกนะคะ แต่ไม่รู้จะอยู่ได้นานไหมเพราะว่าอ่า ลมลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่ๆอาจจะได้ยินเสียงลมอยู่นะคะ อันที่เห็นข้างหลังนั้นก็คือลุงทองคำนะคะ ลุงทองคำนะคะ ตกมันอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจึงไม่สามารถที่จะปล่อยให้น้องวิ่งเล่นอย่างที่น้องเคยวิ่งเล่นได้นะคะ เนื่องจาก ลุงจะจำหลานไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวนะคะตุ๊ตาของเรา ได้ออกมาข้างนอกนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ถ้าฝนตกเราก็ขอภาวนาว่าอย่ามีฟ้าเลยนะคะ อย่ามีฟ้าอย่ามีลมเลยนะคะ ขอให้ฝนตกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีบ้านนะคะ ตรงที่น้องอยู่ตรงนั้นนะคือ อ่าคอกน้องตอนน้องแรกเกิดนะคะ ถ้าแม่ๆที่ติดตามมานานๆแล้วแม่ๆจะรู้นะคะ ตรงนั้นก็คือ อ่าที่กิ่งไม้นะคะ กิ่งนั้นนะคะ ที่หักนะคะ หักลงมาใส่น้องนะคะ แต่ น้องหลบทันนะคะ ไม่งั้นก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ที่เรากลัวมากที่สุดเลยคือกลัวลมนะคะ กลัวลม กลัวลม กับกลัวฟ้านะคะ การ ดูแลช้างมันจะยากนะคะ ช้างทั้งหมดนะคะ ถ้าลมแรงๆก็ต้องเอาออกมาไว้ในที่โล่ง ซึ่งเอาออกมาไว้ในที่โล่งมันก็ไม่ปลอดภัยนะคะ มันก็ไม่ปลอดภัย กับน้องช้างอีกนะคะ เอาไว้ในร่มในโครงสร้าง เราก็กลัวโครงสร้างล้มทับอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเอ่อ ต้องทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ช้างทั้งสี่เชือกนะคะ ได้ อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ มีที่หลบแดดหลบฝนก็มีค่ะ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักเมตตาเจ้าอ้วนน้อยนะคะ ก็ได้สร้างบ้านนะคะ ให้อ้วนน้อยได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่รักและเมตตาเจ้าอ้วนน้อยภูเบศรนะคะ หรือน้องเมษานะคะ ตอนนี้ก็นะคะ ตุ๊ตาขึ้นเยอะนะคะ เริ่มกินเก่งนะคะ เราก็ต้องบำรุงคุณแม่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าต้องหาอาหารมาให้คุณแม่ทานได้เยอะๆนะคะ เพื่อให้แม่มีน้ำนมให้เต้าอ้วนน้อยถึงสามขวบนะคะ สามขวบเราจะเราจะถึงถึงจะหย่านมนะคะ อ้วนน้อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หย่าได้ไหมหย่าได้นะคะ หย่าได้หนึ่งมันเสี่ยงต่อเฮอร์บี้นะคะ เสี่ยงมากนะคะ เพราะว่าน้องจะอยู่คนเดียวแล้วกลัวแบบ อ่า คิดถึงแม่นะคะ มันก็จะมีเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ กับการ อ่า ที่น้องเป็นเฮอร์บี้นะคะ แล้วก็ถ้า ถ้าน้องติดไวรัสก็คือมันจะ หนึ่ง ฉีดยาไม่ได้ สอง กินยาไม่ได้นะคะ น้องกินได้แต่วิตามินซีนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ เอ่อ เราก็ได้หาวิตามินซีมาให้น้องกินตลอดเวลานะคะ กินทุกวันนะคะ ป้อนทุกวันนะคะ ป้อนสร้างภูมิคุ้มกันให้เต้าอ้วนทุกวันนะคะ เข้ามาติดตามความซนความน่ารักของเต้าอ้วนได้นะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยคึกเท่าไหร่เนาะ วันนี้ไม่ค่อยคึกเท่าไหร่นะ ทุกวันออกมาจะเสียงเอี้ยเอี้ยวัน วันนี้เงียบ วันนี้เงียบ วันนี้เงียบนะคะ เงียบมาก <laughs> เป็นบาง บางวันนึกอยากเรียบร้อยก็เรียบร้อย บางวันอยากดื้อก็ดื้อสุด สุดเลยนะคะ สุดแรง สุดแรงจริงๆอ่ะดื้อ ถ้าจะดื้อก็ดื้อจริงๆ ถ้าไม่ดื้อก็คือจะหยุด อ้วนจะยืนอยู่เฉยๆนะคะ อ้วนจะทะเลาะกับต้นไม้ อ้วนอยากทะเลาะกับต้นไม้ อ้วนก็ทะเลาะนะคะ อ้วนไม่สนใจต้นไม้วันไหนอ้วนก็ไม่สนใจนะ ปุ้ยปุ้ยปุ้ย เราก็จะปล่อยให้วิ่งวิ่งแถวๆเนี้ย ตอนนี้ก็มันเสี่ยงนะคะ ลุงตกมันนะคะ เรารอให้ลุงหายหยุดตกมันนะคะ แล้วก็จะได้ดูนะคะว่า น้องจะได้ออกมาวิ่งเล่นเหมือนเดิมนะคะ อู้ตีหัวตัวเองแล้วตีหัวตัวเองเนี่ย อากินอยากกินอยากกินกิ่งไม้ อ๋ออ๋อทะเลาะกับกิ่งไม้แล้ว อ้าว อืม อืม เออ เอา เอา เออ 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 นะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนนั้นได้กิ่งไม้ไปแล้วนะ ไปแล้ว เมื่อก่อนเราจะมีเพื่อนซีนะคะ ก็คืออ่าน้องลูซี่นะคะ น้องหมาตัวน้อยนะคะ จะมาวิ่งเล่นด้วย น้องหมาตัวน้อยก็ได้ถูกรถชนตายนะคะก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ ไม่มีเพื่อนน้อยเล่นด้วยเลยนะคะ ไปดู โอ้ โอ้ ได้
อะไรเล่นนั่นมานี่เร็ว
พี่ควานเอาผลไม้ไปป้อนแล้วนะพี่ควานเอา
สวัสดีครับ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 สวยสวัสดีครับเร็วสวย
สวัสดี เดี๋ยวดูท่า นี
เสียงดังเสียง่ดังไม่เอา เร็ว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 
<laughs> นะคะ เอาถาดใส่ผลไม้ไปให้ทานแล้วนะคะพี่ควานพี่ควานของเรา อ่ะ อันนี้มาจากทางไหนนี่
ที่เปิดออเดอร์เปิดบินให้น้องนะครับ
ฮะ
เออลุงกับป้านะครับเชือกละมัดนะครับ
นะคะนี่ก็ นี่ค่ะพอได้กินแล้วหันหลังให้เราเลย นะคะ <laughs> เอาถาดวิ่งหนีผลไม้หมดแล้วเหยียบพังหมดนะคะกะละมังสแตนเลสก็พังหมดไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง นะคะนี่ถาด ถาดสแตนเลสก็จะไปแล้วนะคะ ก็ อ่า ถ้าอยากเห็นความน่ารักความซนก็ติดตามที่ไลฟ์สดของน้องโอปอได้นะคะน้องโอปอจะไลฟ์สดประมาณเวลา อ่าห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นนะคะก็ติดต่อตามได้เป็นกำลังใจพูดคุยกับน้องโอปอได้นะคะ อ่าเป็นการให้กำลังใจกับอ่าน้องนะคะ นะคะ เพราะว่าก็มี ผลไม้หวานๆนะคะเพื่อบำรุงแม่กับลูกนะคะแล้วก็ลุงกับป้า นะคะให้หมดน้ำมันเร็วๆนะคะลุงของเราจะได้หยุดตกมันไวๆนะคะนี่ค่ะ มีความสุขในการกินมากเลยนะคะทุกเชือกนะคะอ่า อ่าแวะเมตตาอ่าคุณแม่ตัวกลมๆด้วยนะคะคุณแม่พลอยตัวกลมๆของเราด้วยนะคะเพื่อน้ำนมนะคะให้หนุ่มน้อยภูเบศของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามสาวสวยด้วยนะคะที่พลายทองคำน้องภูเบศนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือแม่พลอย แม่พลอยน้องภูเบศนะคะของพี่ควานนะคะ ลมเย็นมากเลย ก็อย่าลืมก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องช้าง อ่า น้องเมษาภูเบศนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยแคล้วคลาดนะ จาก ภัยอันตรายทั้งปวงนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ ค้าขายร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ โควิดหมดนะคะ ใครอยากมาเยี่ยมหนุ่มน้อยภูเบศยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นะคะ ตอนนี้ <laughs> มาชมความน่ารักความซนด้วยตัวเองนะคะ มาสัมผัสชีวิต อ่า ควานช้างได้นะคะ หรืออยากมาเป็นควานช้างก็ได้นะคะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า